โอเคครับคนดูก็ตอนนี้พี่ก็อยู่ในเกม blox fruits ไม่ใช่ เราพัก blox fruits กันบ้างนะคนดูตอนนี้พี่อยู่เกมเกมหนึ่งนะครับ ที่มีอยู่ใน Steam นะ ชื่อ One Piece Pirate Warrior 4 นะ ใครที่แบบเป็นแฟนเกม One Piece เนี่ยผมว่าน่าจะรู้จักกันเยอะนะ ส่วนตัวพี่ก็ชอบ One Piece อยู่แล้วนะครับ คือพี่ซื้อไว้ตั้งประมาณ 3-4 ปีที่แล้วแล้วแต่ก็ตอนนี้พี่ก็ได้กลับมาเล่นนะครับ คือตอนแรกเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยผมอะเล่นยังไม่จบเว้ยแต่ตอนนี้ผมเล่นจบแล้วนะคือเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนี่ยเพิ่งเล่นจบเพราะเพิ่งมีเวลาว่างมาเล่นนะคนดูที่ไม่มีเวลาว่างเล่นก็เพราะแบบพี่ทำคลิปให้พวกเองดูไงคือพวกเองแม่งแบบจะดูคลิปพี่ทุกวันอะแต่พี่ก็เข้าใจพี่ให้อภัยได้นะครับผมเพราะฉะนั้นพวกเองต้องกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมพี่ก็คงไม่ได้มาเล่นธรรมดาแบบทั่วไปอะเพราะว่าเกมนี้นะครับมันได้เอา DLC ลูฟี่เกียร์ 5 เข้ามานะครับผมแล้วก็ไม่ได้มีแค่ลูฟี่เกียร์ 5 นะมันยังมีไคโดกับยามาโตะด้วยนะทุกคน นี่นะทุกคนก็เป็นลูฟี่เกียร์ 5 นะครับผมซึ่งพี่ก็ยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะแต่ว่าพี่เนี่ยอัพค่าพลังมันเรียบร้อยแล้วแต่อัพยังไม่ตันนะส่วนอันนี้ก็ไคโดนะครับพี่ก็ยังไม่ได้อัพยังไม่ได้เล่นเลยยามาโตะนี่ก็ยังไม่ได้เล่นซึ่งในคลิปในวันนี้พี่จะมาเล่นเกียร์ 5 ของลูฟี่ก่อนแล้วกันนะบอกเลยว่า DLC นี้แม่งโคตรแพงเฮียราคาเกือบพันอีกนิดเดียวเล่นเลยแล้วกันมา โอเคครับ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับไปซื้อเอาใน Steam นะผมแนะนำนะถ้าเกิดใครมีตังค์น้อยๆเนี่ยซื้อตอนช่วงมันลดราคานะคนดูมันจะเหลือประมาณ 200ถึง400 นั่นแหละประมาณนี้ ท่าที่มันให้มาเนี่ยน่าจะมีแค่2ท่านะคนดูจะเป็นท่าหมัดยางยืดเลดล็อกกับเกียร์ 5 นะคนดูส่วนไอ้สอง skill นะไอ้ skill กระสุนปืนใหญ่เจ็ตกับไอ้ขวานสายฟ้าเนี่ยก็คือมันมีอยู่แล้วนะครับผมก็คือเราไปมันเอาตรงเกียร์ 5 นั่นแหละส่วนตรงนี้นะครับแผนที่เดินทะเลแผนที่เดินทะเลอันนี้ผมอัพตรงนี้ตันแล้วนะครับส่วนของลูฟี่นี่ขาดอันนี้อันนึงว่ะคือขออนุญาตใช้คีย์บอร์ดนะครับอันนี้ปกติผมใช้จอยเล่นคือไอเหรียญเนี่ยเหรียญแชงอ่ะถ้าเกิดใครรู้วิธีหาเนี่ยบอกผมหน่อยนะคือผมไม่รู้วิธีถ้าเกิดใครเล่นเกมนี้นะคนดูผมไม่รู้วิธีหาตอนนี้ผมว่าเอ้ยอัพไปแล้วเอ้ยแต่อัพใกล้ตันแล้วขออัพหน่อยคนดูแป๊บนึงขออัพสักนิดนึงมีเงินนิดหน่อยเอาโอ้โหเหลือ 69,000 เงินลดโคตรเร็วคือเกมนี้นี่ใช้เงินเยอะนะในการอัปเกรดอะไรต่างๆเราต้องฟาร์มเงินมาอัปเกรดนะก็ไม่ได้มีแค่เงินอย่างเดียวเราก็ต้องมีเหรียญด้วยซึ่งพี่เนี่ยส่วนใหญ่เล่นในโหมดเนื้อเรื่องและอันนี้พี่เพิ่งมาเล่นในโหมดล่าสมบัตินะก็ออกเรือเลยละกันเดี๋ยวคนดูแม่งรอนานแบบเมื่อไหร่มึงจะเล่นสักที โอเคครับมาแล้ว พวกเราได้เวลาลุยกันแล้ว เกียร์ 5ยังใช้ไม่ได้นะคนดูต้องรอก่อน ขอซัดก่อนเฮ้ยเวลาต่อยมันมีเอฟเฟกต์ไอ้นี่ด้วยป่ะ มีเอฟเฟกต์เขาเรียกว่าเหมือนเอฟเฟกต์ฮาคิอ่ะที่เป็นสายฟ้าสีแดงอ่ะดำแดงอ่ะเห็นไหมทุกคน อุ้ยมาดิ มาดิ สวยหัวแตก เดี๋ยวเราจะรอ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวลองใช้ดูก่อนเลยแล้วกัน อันนี้เอาไม่ใช่กูใช้ผิดท่าแม่ง โอ้โหอันนี้มันท่าเก่า โอ้ใช่ดีเดี๋ยวไปลองกับบอสเลยดีกว่าทุกคน เก็บอันนี้ก่อน เฮ้ยลูฟี่เกียร์5ใช้ได้แล้วอยากใช้ทีละอย่างอ่ะเดี๋ยว ต้องใช้มันคือท่าไหนวะกูจำไม่ได้ กูใช้ผิดท่าอีกแล้ว <laughs> คนดูจะได้ดูไหมเนี่ย ไม่เป็นไรครับอ่ะน่าจะท่านี้แหละถูกแล้ว นี่แหละอันนี้คือหมัดเลดล็อกนะคนดู หมัดยักษ์ บอกเลยว่าแปลงโอเคได้เวลาใช้ลูฟี่เกียร์5ครับ นี่ผมขาว เอาจริงมันควรจะลงไปนอนกับพื้นมากกว่านะทุกคนมาได้เวลาลุยแล้วเอ้า บอสอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห ไอ้นี่เวลาวิ่ง ไม่เหมือนโซนิกอะ บังคับมุมกล้องนี่ไงกูเจอมึงแล้วได้เวลาใส่แล้ว อู้ โคตรเท่โคตรแรง ได้บังอาจมากบอลจังเดี๋ยวเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ ต้องใช้ท่าอันนี้ท่าอะไรปลาสายฟ้าอุ้ยยังแรง เฮ้ย นี่ไง โอ้โหมีการใส่ต่ออ่ะ โอ้โห อันนี้น่าจะท่าหมัดหนักนะทุกคน เราค่อยๆเคลียร์ไปทีละที่ เดี๋ยว ผมยังไม่ชินอันนี้คือท่าอะไร โอ้หมัดอะไรไม่รู้ จำชื่อท่าไม่ได้นะคนดู นี่ ใส่ไป อุ้ยมีตัวอะไรโผล่มา มาดี มาดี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  โอ้ย นี่ไงทับ นี่ยกพื้นดินด้วยเมื่อกี้นี้ ปันปันปันไป นี่นารุคามิ คนดูยังไม่ได้เห็นท่าใหม่เลย ไหนมันเหลือท่าอะไรเนี่ย อันนี้อะไรอ๋อ หมัดยักษ์ครับบาลังกันใช่ไหม นี่ไงบาลังคือกัน โคตรแรง ตรงนู้นบอสเยอะจังวะเฮ้ยแต่เฮ้ยมันใกล้หมดแล้ว เอาหมัดนี้ไปก่อนแล้วกันนี่ไง ฟิวเลดล็อกเลยนี่หว่าเพราะว่ามันแบบนี่นะเฮ้ยผมใกล้หมดแล้วอ่ะไม่นะ เอ้าไอ้เหี้ยกำลังจะใช้ท่าเลยแม่งไอ้สัตว์หมดซะก่อน บังอาจมาก ตอม เอาขวานคนยักษ์ยางยืดเรียบร้อย มานี่ เฮ้ยนั่นมันแครอทนี่ว่ะ แครอทเฮ้ยขอใช้เกียร์5ก่อน มาเลย โอเคครับกว่าจะได้ ใช้ไม่โดนอ่ะคนดูโอเคโดนละสวย โอเคครับ ผมรีบไปช่วยตรงนู้นก่อนดีไหมสีเหลืองอ่ะ รู้สึกว่าน่าจะหนักหน่วงเอาเรื่องอยู่ไปผิดทาง โอเคครับถึงแล้ว นี่ใช่ไหมที่นี่ใช่ไหมเดี๋ยวจะล้างบางไอ้พวกมันให้หมด ผมคอมโน บาลังกันนี่ อันนี้ท่าอะไร นี่ไงโคตรแรงสะอาดเลยผมมาแป๊บเดียวบอกแล้วลูฟี่เกียร์ 5นี่ไง สวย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 ซัดไป นี่ เดี๋ยวขอเวลาก่อนเนี่ยมันวิ่งกลางเอ้าหมดแล้ว โอ้ย มานี่เลยเอาหมัดเลดล็อกไปกิน เลดล็อกเรียบร้อยครับสะอาด สวยสวยมากเพื่อน เดี๋ยว ขอเคลียร์ไอ้ข้างๆนี้ก่อน มานี่เลย เอาท่าธรรมดาไปก่อนแล้วกัน แค่นี้ก็แรงอะลูฟี่ผมอัพมาโหดครับไม่แรงได้ไง โอ้ อยู่ไหน นี่ไง โดนแน่ครับไอตัวแคนดี้ เรียบร้อยโอ้โหทีเดียวตายอันนี้ท่าธรรมดานะยังไม่ได้เปิดเกียร์ 5เลย บีบไป จะเปิดเกียร์ 5แล้ว ผมไม่รู้ว่าคนดูจะชอบดูหรือเปล่านะแต่ว่านั่นแหละกูอยากเล่นให้ดูอ่ะคนดูมันของใหม่เลยนะเว้ย เอานี่ไปก่อนใกล้ได้แล้วครับใกล้ได้แล้ว เฮ้ยผมได้แล้ว เดี๋ยวค่อยไปแปลงร่างตรงบอสนะครับ อ้าว โรบินจวง ทำไมโรบินถึงไม่อยู่เป็นพวกเราอะ กลายเป็นกบฏเฉย แต่มันก็เคยกลายเป็นกบฏมาแล้วนี่หว่า เอานี่ไปกิน หมัดเลดล็อกโอ้โหสะอาดครับ มาครับโรบิน ต้องลองของใหม่หน่อยโรบิน ต้องเจอพลังใหม่เรา มาครับ มาดิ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  ปันปันครับ นี่นารุคามิโคตรแรง อีกังโต 1 2 3ก็ท่านี้ เฮ้ยปาก้อนหินยกพื้น นี่ <laughs> เครื่องบินเครื่องบินโอ้โหโคตรโกง โอ้โห พลังโคตรเวอร์ทุกคนเขาเรียกว่าเป็นพลังที่กวนประสาทที่สุดนะใช่ไหมในโลกของ one piece มันก็กวนตีนจริงอ่ะคนดู อ๋อเวลาผ่านด่าน7 นาทีนะครับได้ S หมดเลยนะแต่ผมว่าตัวอื่นน่าจะเคลียร์เร็วกว่านี้นะถ้าแบบว่าใครที่เล่นเกมนี้บ่อยๆเขาน่าจะรู้กันแต่ว่าผมว่าเพิ่งกลับมาเล่นนะผมเคยเห็นคนที่แบบเขาเคลียร์ด่านเร็วๆอยู่ ถูกใจถูกใจอยู่ เนี่ยมันไม่มีเหรียญแชงอ่ะผมไม่รู้ว่าหายังไงอ่ะใครรู้วิธีหาเหรียญแชงสีทองก็บอกด้วยแล้วกันอีกสักตาไหมอีกสักตาไหม อ่ะเดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับอีกสักตาหนึ่งแล้วกัน อีกสักตาหนึ่ง MARU SHOP ร้านบริการกดผลและ game pass rate 7เท่านั้นยังไม่พอยังมีรหัสไก่ตันอีกมากมายนะครับถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับเอ้ยด่านนี้น่าจะน้อยหรือเปล่าไม่รู้แต่มาเลยดีกว่า อยากสู้แล้วอ่ะ ลุยเลยอัดเจ้าพวกนั้นซะ โอ้ยวิ่งผิดทาง ล็อกเป้า นี่ เอานี่ไปกิน สวย นี่เอลิฟันเตอร์กันเอา อันนี้ไปก่อนแล้วกัน มา สวยครับตายโคตรง่ายนี่กูขนาดกูยังไม่เปิดเกียร์5นี่ Eagle Bazooka Eagle เยอะโอ้โหเยอะมากครับ
これくらいやってもらわねえと船長は交代だ。
ปั่นไป ท่านี้เอาท่านี้ไปก่อน หมัดเลดล็อก สะอาดเลยทีเดียวร้องไห้เนาะร้องไห้ไปสิ ไอเปลอสเปโลอะไรเนี่ย มาเถอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบก่อน เดี๋ยวหนึ่งครับเอ้ยเกียร์5มาแล้วเปิดเลยละกัน มึงโดนแน่ไอ้ลูกกระจอก ขำด้วยมา ร่างนี้โคตรรั่ว ต่อยไม่โดน ต่อยยากเหลือเกินมองไม่รู้เรื่อง อีกกลางโต๊ะนี่ไง อันสุดรั่ว ผมไปช่วยตรงนู้นก่อนผมไปช่วยตรงนู้นก่อนวิ่งไปอย่างรวดเร็วครับจังหวะนี้ มึงโดนกู โอ้โหหมัดทะลุลงมาด้วยปาลังกัน ไม่ตายได้ไง บังอาจมากเอานารุคามิไปกินสายฟ้า วิ่งครับวิ่ง <laughs> อาจจะดูไม่รู้เรื่องหน่อยนะคนดูเหมือนผมมันอยู่คนเดียวผมไม่รู้ว่าคนดูจะหนุกด้วยหรือเปล่า นี่ไงเรา ฟิวหมัดเพลิงเหมือนกัน ลงล่างลงล่าง นี่ไง ปั่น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  ปั่นครับปั่นปั่นปั่นอย่างเดียวปั่นอย่างเดียว สวยครับ ตรงนี้เยอะมากงั้นเอาบาลังกันไปเลยผมใช้แบบเปลืองๆไปเลยนะคนดู ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้ใช้กับบอส ไอพวกลูกกระจอกโดนไปครับ 1,000 KO ลูคามิ เอาตายเลยเหรอ ก็เร็ว เดี๋ยวเราไปจัดการในรูปดาวกันนี่ไง เนี่ยหมัดเดียวผมว่าตายเลยนะตายไหมไม่ตายว่ะ เบอร์เจ็ตบาเจ็ตนี่ไง เรียบร้อยครับหัวแตก <laughs> โยนก้อนหินเนี่ย นี่ไง อยู่นี่เองเหรอเอาหมัดบาลังกันไปกิน บาลังกัน โอ้โห นัดเดียวตายครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย บิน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 โอ้โห โคตรโกง เอาหมดแล้วโอ้โห เอานามิไม่นะต้นหนเรือของฉัน บังอาจมากนามิ เอาท่าธรรมดาไปกินก่อน ลังอ้วนลังอ้วน เกือบตายโอ้ยอยากใช้เกียร์5มากเลยครับ แต่ผมไม่ได้ใช้เอ้ยได้ใช้อยู่ โอ้ มีโอกาสได้ใช้อยู่ครับ ใส่ไปก่อน เมื่อกี้มิเตอร์วันโผล่ตรงไหนน่าจะด้านล่างนะคนดู เดี๋ยวนึง อ๋อมันอยู่ข้างในนั้นคนดู โอ้เป็นเหมือนไอ้นี่เลยไอ้ที่แบบว่าสู้เพื่อแย่งชิงไอ้นั่นเลยคนดู ไอ้แย่งผลปีศาจของเอสนะทุกคนผลไฟอ่ะ นี่ไงเอามัด เอาเกียร์แค่เกียร์3ไปก่อนแล้วกันมาครับเกียร์5โดนแน่ เฮ้ยไม่ใช่แค่นี้มันตายเหรอเนี่ยโอ้นึกว่ามันตาย มาครับปั่นปั่นปั่นไม่โดนนี่โดนพายุหมุนไปโอ้โห โอ้โหเวอร์เกิน ผมว่าถ้าเกิดแบบผมกดท่าไม่ตายนี่มันตายแน่นอนคนดูเชื่อไหม นี่ครับวิ่งวิ่งวิ่งแบบโซนิก น่าจะงงไอ้นี่มันเป็นแบบตัวอะไรของมันวะ ถึงเวลาปิดฉากแล้ว ผมไม่แพ้หรอกกูคือชายที่จะเป็นราชาโจรสลัด ไม่ตายว่ะ เป็นไปได้ไงหมัดนี้แหละ นี่ไงไอคนที่งี่เง่าหรอ ตายซ้ายเรียบร้อยครับจบเกมโคตรเร็วแต่โดฟามิงโก้มันยังไม่ตายเลยอ่ะ
この程度か。つまんねえな。
โหดูท่าวิ่งครับ ท่าวิ่งธรรมดา เรียบร้อยครับได้ rank S นะครับคนดู เหมือนเดิมอ่ะ easy ชิวๆก็คุ้มอยู่ คุ้มมากเลย DLC นี้ ที่สรุปปลดล็อกด้วยครับ ก็คงมีประมาณนี้นะครับผมใครอยากให้ผมเล่นอีกเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะคนดูพี่ไม่รู้ว่าคนดูจะชอบหรือเปล่า <laughs> ก็มันเป็นแบบว่า DLC อันใหม่นะครับคือมันเพิ่งอัปเดตเข้ามาเนาะพอพี่เห็นว่ามันมีเกียร์ 5 เนี่ยพี่ก็เลยว่าแบบกูซื้อมาทำคลิปเลยดีไหมวะมันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่อยู่นะผมเลยจัดมาเลยครับผมก็ซื้อมานะจริงๆมันไม่ได้มีแค่3ตัวนี้นะเดี๋ยวผมว่ามันน่าจะอัปเดตมาอีกแต่แค่ตอนนี้ยังไม่อัปเดตนะคนดูเดี๋ยวคลิปหน้าเล่นไคโดแล้วกันถ้าเกิดใครอยากให้พี่เล่นอีกก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วย จุ๊บ